สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษที่เป็นคนโสดหรือว่ามีคนคุยนะคะ แต่สถานะไม่ชัดเจน หรือว่าอาจจะไม่โสดก็ได้ แต่ว่าคุณมีคนคุยคนหนึ่งที่มีสถานะที่ไม่ชัดเจนอยู่ อันนี้แล้วแต่บริบทของชีวิตคุณนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ เป็นเดือนความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นลัคนาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งตามมาเป็น ดวงความรักของราศีเมษ ลัคนากับราศีแตกต่างกันนะคะ ลัคนาจะต้องดูเวลาตกฟาก เป็นตัวกำหนด ซึ่งถ้าคนที่ทราบทั้งลัคนาและราศีก็คงจะทราบว่ามันต่างกันอย่างไร ส่วนท่านที่ไม่ทราบนะคะ ก็ไม่เป็นไรดูจากราศีเป็นหลักก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะน่าเสียดายมากเลย ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อมูลการเกิดที่ครบถ้วนทั้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและ จังหวัดเกิดแล้วคุณจะไม่หาลัคนานะคะ เพราะการหาลัคนาด้วยตัวเองมันง่ายมากๆเลย แล้วถ้าคุณทราบเอาไว้มันเป็นข้อมูลประจำตัวของคุณที่ควรจะทราบ เวลาคุณดูดวงนะคะ โอเค การดูไพ่ยิปซีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทราบลัคนาก็ได้ เพราะว่าเราใช้วิธีการอธิษฐานไพ่เอา มันเป็นการสื่อกันระหว่างคนทำนายไพ่แล้วก็เจ้าชะตา มันก็แล้วแต่นะคะว่ามันจะไปตรงกับลัคนาหรือราศีมากกว่ากัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปดูดวงโดยใช้หลักโหราศาสตร์เอ่อ โดย โดยใช้หลักดวงดาวเป็นตัวกำหนดดวงเนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องทราบลัคนา มันจะแม่นยำกว่าค่ะ สนใจนะคะ สามารถที่จะหาลัคนาด้วยตัวเอง ลองคลิกไปที่ใต้คลิปนี้ เกดทำตัวอย่างวิธีการหาลัคนาเอาไว้ให้แล้ว ต้องลองตามลิงก์แล้วไปทำดูนะคะ เผื่อจะได้ลัคนาของคุณออกมาค่ะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ส่วนท่านที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัว หรือว่าอยากเรียนทำนายไพ่ยิปซี เกดรับดูรับสอนโดยมีค่าครูนะคะ สามารถหารายละเอียดเพิ่มเติมได้ โดยการคลิกไปที่ใต้คลิปนี้ มีลิงก์ที่บอกเกี่ยวกับรายละเอียดการ ค่าครูแล้วก็ทุกๆสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ควรจะต้องทราบก่อนที่จะมาดูดวงกัน หรือจะมาเรียนทำนายกัน อ่านให้ครบถ้วนก่อนนะคะ เมื่อตัดสินใจแล้วว่าอยากจะดูดวงหรืออยากจะมานัดคิวเรียน ก็ค่อยทักไลน์มาค่ะ ไลน์ ไอ ดี แปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปค่ะ มาเริ่มต้นคำทำนายกันที่คนโสดสนิทกันก่อนนะคะ ถ้าถามว่าเดือนนี้จะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหม ดูคุณก็รอคอยความรักอยู่นะ รอคอยมานานแสนนานนะคะ อยากจะมีความรักดีๆ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนที่เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย นะคะ เอ่อ มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับใครบางคนที่เป็นคนเป็น Family Man หรือเป็นผู้หญิงอบอุ่นนะคะ อาจจะได้เจอจากการทำงาน เป็น เป็นคนที่ เป็นคนที่ชอบทำงานนะ ก็ดูมีโอกาสในเรื่องความรักเข้ามาเหมือนกันนะคะ ดูจิตใจเนี่ยมีความหวังในเรื่องของความรัก แต่มันเป็นความรักที่ต้องรอคอยอะ แล้วก็คุณรอคอยมานาน แล้วพอมาเจอ มันก็ไม่ใช่ว่าเจอปุ๊บแล้วมันจะ smooth ปั๊บนะคะ มันเหมือนมันได้เจอโชคชะตานำพาให้มาได้เจอกัน แต่โชคชะตาก็นำพาเขาให้เดินจากไปเหมือนกัน เหมือนมันเป็นโอกาสแวบๆที่จะได้เจอกัน อย่างเช่น ทำงานหนึ่งโปรเจกต์ แล้วเขามา มาแล้วเขาก็ไป หรือว่าเป็นการเดินทางนะคะ เดินทางเจอกันแล้วก็ต้องจากกันไป หรือว่าเป็นการ เอ่อ ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ได้เจอกันและทำได้ร่วมทำกิจกรรมกันช่วงหนึ่ง เสร็จแล้วก็ต้องจากกันไปนะคะ ตรงนี้มันมีภาพไพ่ของการเดินจากไป ทั้งๆที่ใจมันเหมือนมัน มันแอบปิ๊งปิ๊งกันอยู่นะคะ แต่ภาพไพ่จบมันยังเป็นไพ่ของความหวังนะ ด้วยไพ่ Wheel of Fortune ดังนั้นมองว่าอาจจะยังมีความหวังอย่าเพิ่งหมดหวังซะทีเดียว และมีไพ่พระขึ้นมาด้วย ถ้าความรักครั้งนี้ถ้าเขาเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายจริงๆ คือไม่ใช่ยังยังมีใครคาราคาซังอยู่ คือเลิกแล้วจริงๆนะคะ เป็นม่ายไปแล้วไม่ว่าจะม่าย ตาย ม่ายเกิดจากการที่คู่ของเขาเสียชีวิต หรือว่าหย่าร้างอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเป็นม่ายแล้วจริงๆนะ โชคชะตาอาจจะนำพาคุณกลับมาเจอกันอีกก็ได้นะคะ ไพ่พระบอกว่าให้เชื่อในพรหมลิขิต ให้เชื่อในเอ่อ Destiny นะคะ ลองไปขอพรไหว้พระ หรือถ้าได้เจอกันนะคะ ลองชวนทำบุญเลย คือสมมุติเจอกันในทำงานอะไรเงี้ย ก็แบบว่า อ่ะ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปทำบุญนะ ฝากทำบุญไหม ห้าบาท สิบบาท อะไรก็ว่าไปนะคะ จะได้ถือเป็นการทำบุญร่วมกัน หรือถ้ามีวัดอยู่ใกล้ๆ หรือทำบุญอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นวัดนะ อาจจะเป็นแบบ เออ เดี๋ยวเราไปบริจาค เอ่อ เอ่อ อุปกรณ์การเรียนให้เด็กกันไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองลองชวนทำบุญดูนะคะ เอ่อ บุญพาวาสนาส่งจริงๆ คุณอาจจะได้กลับมาเจอเขาอีกครั้งหนึ่งนะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ เป็นเรื่องของบุญกรรม เป็นเรื่องของพรหมลิขิต ถ้าเชื่อ แล้วถ้าเจอนะคะ ก็ลองดูก็แล้วกันนะ ลอง ลองชวนเขาทำบุญ หรือไม่ก็สวดมนต์ขอพรพระนะคะ ขอให้ได้เจอกับเขาอีก ถ้าความรักนี้มันจะเป็นความรักที่ลงตัวได้ ก็ขอให้บุถ้ามีวาสนาต่อกันก็ขอให้ได้กลับมาเจอกันอีก มันอาจจะต้องเป็นความรักที่รอคอย อาจจะไม่ได้กลับมาเจอกันในเร็วๆนี้นะคะ แต่ก็ขอให้เชื่อในพรหมลิขิตนะคะ ถ้ามันเป็นคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันหรอกค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องราวของคนที่มีคนคุยหรือว่าจะไม่โสดแต่ว่ามีใครคุยแบบ แบบไม่มีสถานะนะ อันนี้ ตรงนี้นะคะ มองว่าตัวคุณเนี่ยก็ยังต้องทรมานต่อไปกับความรักที่ยังต้องรอคอย ความรักที่บางครั้งมันก็กลับไปกลับมา มันเหมือนจะดีแต่มันก็ห่าง แต่มันก็ห่าง พอมันห่างสักพักมันก็กลับมาอีกนะคะ มันวนเวียนวนเวียนทรมานแบบนี้ด้วยไพ่แฮงแมนนะ ตัวคุณก็ยังทรมานกับมันอยู่ แล้วก็รอคอยอย่างมีความหวัง เป็นไพ่ที่ห้อยหัวมาก็จริง คนปกติจะไม่ห้อยหัวนะคะ คนปกติก็ต้องยืนแบบนี้ อันนี้ห้อยหัวนะ แต่ลองมองดูไพ่ดีๆนะ นี่สำหรับคนที่สนใจจะเรียนทำนายไพ่นะคะ ดูตรงนี้นะ คุณสามารถสื่อจากไพ่ได้ ตรงหัวเขามันมีแสงสว่างอยู่นะคะ มันเป็นการบอกว่าเขาห้อยหัวอย่างเต็มใจ เขาห้อยหัวโดยมีความหวังว่า มันจะเกิดแสงสว่างหรือสิ่งที่ห้อยหัวเนี่ยคือการทรมานเนี่ยมันเป็นการทรมานเพื่อให้ได้อะไรมาบางอย่างนะคะดังนั้นเขาจึงอดทนรอคอยถึงแม้ว่ามันจะเป็นความรักที่มันลงตัวไม่ได้สักทีแต่เขาก็รอคอยมันด้วยความหวังนะคะแต่ในขณะที่รอคอยก็ทรมานเขาก็คือคุณนี่แหละเพราะนี่คือหน้าไพ่ของตัวคุณนะคะ คุณก็รอคอยอย่างทรมานมันจะมีปัญหาเดิมๆนี่แหละนะคะที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเดิมๆที่มันไม่สามารถจะลงตัวได้สักทีคุณกับเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเข้ากันได้ถ้ามีปัญหาในเรื่องของความเข้ากันหรือเรื่องอะไรก็ตามอะค่ะมันยังตกลงกันไม่ได้อะที่จะพัฒนามันก็เลยมันก็เลยได้อยู่แค่เนี้ยก็ยังต้องอดทนทรมานกันกันคุณก็เลยยังต้องอดทนรออย่างอย่างทรมานแต่ก็ยังรอต่อไปนะคะดูเขาก็ยังทำหน้าที่ของเขาต่อไปภาพหน้าไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกความรู้สึกอะไรมากนักว่าเขารักคุณหรือไม่อย่างไรนะคะเดี๋ยวต้องไปดูเจาะแล้วกันแต่ว่าภาพหน้าไพ่นี้ก็คือ เอ่อเขามีภาระหน้าที่ที่เขาจะต้องทำเขาก็ต้องทำถ้าภาระหน้าที่นั้นมันเกี่ยวข้องกับคุณเขาก็ทำร่วมกับคุณได้แบบคนที่ต้องทำภาระหน้าที่ร่วมกันไปกับคุณนะคะก็แต่ว่าเขาก็พยายามประนีประนอมนะพยายามรักษาน้ำใจคุณในระดับหนึ่งแต่ทีนี้พอมาดูไพ่ที่มาประกบนะมันยังเป็นไพ่ดีๆอยู่นะคะดังนั้นด้วยไพ่ The Empress แล้วก็ไพ่ราชาถือถ้วยตรงนี้มองว่า ความความรู้สึกของคุณตรงเนี้ยมันทำไมมันถึงคุณคุณถึงยอมทรมานทั้งๆที่ทำทำไมคุณถึงยังยังยอมทรมานอะเออคือตรงเนี้ยเพราะว่ามันมีความหวังเพราะว่า หลายๆครั้งเขาก็ดูหยอดน้ำประโลมจิตใจให้กับคุณคอยรดน้ำต้นรักให้กับคุณเวลาที่มันดูเหมือนมันเหี่ยวเฉาจนเกินไปนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มาบ่อยนะแต่ในช่วงนี้ก็ดูว่าจะคุยกันได้ดีถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีดูมีความหวังดีมีความปรารถนาดีให้แก่กันดูมีความเป็น harmony นะคะคือภาพไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งไม่มีเลยนะแถมยังมีไพ่พระขึ้นมาคุมอีกดังนั้นช่วงเดือนนี้จะช่วงเดือนที่มีความเมตตาให้แก่กันเห็นอกเห็นใจกันเข้าอกเข้าใจกันดีแต่มันก็ยังสามารถมันยังไม่สามารถจะพัฒนาได้เพราะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเข้ามานะคะที่ทำให้จะต้องห่างกันไปค่ะห่างกันไปทั้งๆที่เนี่ยพอมันจะเริ่มดีก็ทำให้ต้องห่างนะคะอาจจะเป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งเดินทางก็ได้เพราะมีไพ่เดินทางขึ้นอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาที่จำเป็นจะต้องห่างกันด้วยเรื่องของการเดินทางหรือมีใครคนใดคนหนึ่งจำเป็นต้องโยกย้ายไปอยู่ไกลห่างทำให้อะไรที่มันกำลังจะดีจะดีเอ้าต้องไปไกลกันนะคะแต่ ก็อย่างที่บอกเหมือนที่บอกคนโสดไปเมื่อกี้นะคะว่าถ้าคนมันคู่กันแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่แคล้วกันมันยังมีความหวังต่อกันอยู่นะคะมันยังมีความรู้สึกดีๆมีความรู้สึกว่าถึงแม้ว่าตัวเราจะห่างแต่ว่าเราจะหาทางที่จะต้องกลับมาเจอกันใหม่มันดูว่ามันจะห่างกันไปได้ไม่เท่าไหร่ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้บางทีมันก็อาจจะห่างบ้างแล้วก็ได้กลับมาบ้างนะคุณอาจจะเหนื่อยกับความรักที่จำเป็นจะต้อง อดทน เพราะว่ามันกลับไปกลับมาเดี๋ยวชิดเดี๋ยวห่างเดี๋ยวชิดเดี๋ยวห่าง แต่มันก็ยังดูมีความหวังดีๆ และถ้าไพ่จบเป็นไพ่ Wheel of Fortune ก็ยังมองว่ารักครั้งนี้ยังมีความหวังอยู่ค่ะ เรามาเจาะกันที่แนวโน้ม เอ้ย กันที่ธาตุต่างๆดีกว่าว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์บทสรุปนะคะจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นกันที่ธาตุดินก่อน พฤษภกันมังกร ความรู้สึกนะคะได้ไพ่ราชินีถือเหรียญ ซึ่งเป็นไพ่ของคนที่เขายังหวงแหนคุณอยู่ ยังมีความมั่นคงต่อคุณอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่หวือหวานะคะ แต่ว่าก็มีความจริงใจในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ไพ่ความสัมพันธ์เป็นไพ่ของ เจ็ดดาบ ซึ่งเป็นไพ่ของการบังซ่อนเร้น ปิดบังซ่อนเร้น หรือว่าการคุยกันแบบผิดๆ การคุยกันแบบ รักซ้อนนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ คุยกับคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือตัวคุณเป็นคนมีเจ้าของแล้ว แล้วคุณก็มาคุยกับคนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ก็จะออกแนว ยังคุยกันต่อไปได้ แต่ว่ามันไปไปมาๆเนาะ เราก็คงการที่มีมีมันมี สองสาม คนในความสัมพันธ์ มันจะมาอยู่ตลอดไม่ได้อะ มันก็ต้องแบ่งเวลาไปไปมาๆ อันนี้กรณีที่มีใครคนใดคนหนึ่งมีเจ้าของแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า คุณเอ่อไม่ได้มีเคสอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการรักสามเศร้าเลย เพราะจริงๆหน้าไพ่หลักรักสามเศร้าก็ไม่ได้ขึ้นชัดเจนอะไรนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการที่ห่างกันแล้วก็ส่องส่องกัน อาจจะมีการเหตุที่เอ่ออาจจะต้องทำให้ห่างไกลกันด้วยอะไรก็ตาม แต่มันก็คิดถึงกันอยู่ ก็คอยมาแอบส่องกัน หรือไม่ก็มีความลับต่อกันนะคะ ยังมีบางเรื่องที่เรายังไม่อยากเปิดใจให้กับเขา เขายังไม่อยากเปิดใจให้กับเราซะทีเดียวนี่ค่ะ ต่อมาเป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณได้ไพ่อัศวินถือเหรียญ ก็ยังมีความมั่นคงกับคุณอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่หวือหวา แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมั่นคงกับคุณไปได้นานเท่าไหร่ อัศวินถือเหรียญนี่จะต่างกับราชินีเหรียญนะ ราชินี ราชินีเหรียญยังมองการไกล ยังมองว่ารักจริงหวังแต่งนะคะ ยังมองว่าในอนาคตยังอยากที่จะจะมีคุณอยู่ไปยาวๆ แต่ อันนี้คือราชินีเหรียญ แต่ว่าอัศวินเหรียญเนี่ยอาจจะไม่ได้มองยาวขนาดนั้น อยู่ในช่วงคิดอยู่ว่าจะอยู่ในช่วงทางแยกอะว่าจะเอายังไงดี จะจะถอยหรือจะไปต่อนะคะ ยังยังยังลังเลอยู่ แต่ณตอนนี้ยังไม่ยังใจยังอยู่กับคุณนะ บทสรุปความสัมพันธ์ได้ไพ่ราชาถือเหรียญ ถ้าความถ้าราชาถือเหรียญอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์ ก็แปลว่าในเดือนนี้ความสัมพันธ์ก็ไม่หวือหวานะคะ แต่ก็มีความมั่นคง เขาก็ยังอยู่กับคุณ คุณก็ยังอยู่กับเขา เพียงแต่ว่าอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่ทำให้ห่าง แต่ก็ยังมีความหวังอยู่ลึกๆว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับมาเจอกันอยู่ดี เดี๋ยวก็ต้องกลับมาคุยกันอยู่ดี ต่อมาเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ความรู้สึกของเขาได้ไพ่ราชาถือถ้วย อันนี้เป็นความรู้สึกที่ดี เป็นความรู้สึกรักนะคะ มีความอบอุ่นนะ หน้าไพ่หลักก็ขึ้น มีความรู้สึกเมตตา อยากที่จะปรารถนาดีกับคุณนะคะ อยากให้คุณได้เจอแต่สิ่งดีๆนะ มีความ มีความรัก มีความเอื้ออาทรให้กับคุณ ความสัมพันธ์ได้ไพ่กลับไปกลับมาอย่างที่บอกเลยนะคะ เหมือนกับหน้าไพ่หลักตรงนี้เลย ไพ่จบก็ Wheel of Fortune เป็นการหมุนวงล้อนะคะ วงล้อเห็นไหมหมุนเป็นวงกลมยังไงมันก็ต้องกลับมาวนเจอกันจุดเดิมนะคะ เหมือนเวลาล้ออะ เวลาล้อของของเกวียนอะ เขาเกวียนหรือเปล่า เป็นเป็นล้ออย่างเงี้ยหมุนนะคะ ยังไงมันก็ต้องมาถึงจุดเดิมอยู่ดีนะ เหมือนอันนี้เป็นที่เป็นเลขเหมือน infinity นะคะ วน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 อย่างนี้แบบนี้นะ ดังนั้นความสัมพันธ์ยังไม่ไปไหนกลับไปกลับมาถึงห่างก็ต้องกลับมาอีก ยังยื้อยุดกันอยู่แบบนี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะเป็นชาวธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกับคุณนี่แหละ ความรู้สึกของเขาได้ไพ่แปดถ้วยนะคะ เป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาเขารักคุณนะ แต่ว่าเขาจำเป็นจะต้องห่างล่ะ เป็นความรู้สึกเหมือนพยายามจะตัดใจทั้งที่ยังรักอะ เออ มันมีอาจจะมีปัญหาเดิมๆอะไรที่เขารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว มันเบื่อหน่ายกับปัญหานี้เหลือเกิน มัน มันไปต่อไม่ได้อยากจะตัดใจไม่อยากจะคุยต่อแล้ว แต่ว่า ก็ตัดได้ยากอยู่นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ได้ไพ่หกไม้เท้าก็เป็นไพ่ของความ ความสัมพันธ์ที่มันยังดูไม่ขาดกันนะ แต่อาจจะดูห่างๆกันหน่อย ดูชิลๆเรื่อยๆ อาจจะดูไม่หวือหวานะคะ อาจจะ คือไม่ห่างกันในที่นี้หมายถึงว่า เอ่อ ไม่ขาดดีกว่า แต่อาจจะห่าง มีช่วงเวลาห่าง เพราะหน้าไพ่หลักมันมีห่าง แต่ว่าห่างยังไงก็ยังไม่ขาดนะคะ เดี๋ยวก็ต้องมีการกลับมานะ แต่ความสัมพันธ์มัน มันมีสเปซหน่อยนะคะ ชิลๆไปเรื่อยๆนะ เพราะถ้าใกล้กันมากบางทีก็ปัญหาจุกจิกน่าเบื่อหน่ายอะค่ะ อ่านี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวเมษค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรนะคะ ให้ชาวเมษมีความสุขมากๆ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะ สำหรับคำทำนายถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ